เปิดใจครั้งใหม่ รอมาเติมเต็ม เรา move on อย่างแข็งแรงยังเหลือซึ่งมิตรภาพแล้วก็ความหวังดีในแบบเพื่อนเท่านั้นเองค่ะ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ยังยังรักกันแบบเพื่อนไม่ได้รักกันแบบเป็นลักษณะอื่นค่ะ ไม่มีไม่มีแต่ว่าแค่ว่าคือสังคมเพื่อนหรือว่าการพบปะเจอเจอยังยังเป็นกลุ่มเดียวกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างล่าสุดอย่างเงี้ยคือเกิดเกิดเกิดกรณีเนี้ยกรณีเรื่องความเข้าใจผิดเรื่องคอลลาเจนของชาเม่เขาก็ยังมาแบบเหมือนให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเป็น feel support เราเราไม่ใจอ่อนเหรอคะ
หน้าไมค์หลังไมค์ ไม่ใช่ <laughs> คือเราตัดสินใจด้วยกันแล้วค่ะแต่ว่าก็คือนี่แหละความความน่ารักยังอยู่เหมือนแบบมิตรภาพที่ดีต่อกันยังอยู่แบบนี้ ถ้าถ้าในรูปแบบเดิมเนี่ยมันคงไปด้วยกันทุกวันแบบไปด้วยกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้คือเป็นในลักษณะแบบลักษณะแบบเดือนนึงเจอกันครั้งหนึ่งกับกลุ่มเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ไปส่วนตัวด้วยกันค่ะ ไม่นะไม่นะเรา move on อย่างแข็งแรง ยืมคำน้องก้อยมาหน่อย เรา move on อย่างแข็งแรงคือยังเหลือซึ่งมิตรภาพแล้วก็ความหวังดีในแบบเพื่อนเท่านั้นเองค่ะไม่ไม่ได้มีใครแบบรอใคร คือต้องใช้คำว่าจริงๆแล้ว เชียร์กับคุณบิ๊กคือเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่แล้วด้วยนะคือก่อนที่จะมา เป็นความสัมพันธ์ในแบบรูปแบบอื่นนะคะซึ่งทีเนี้ยพอมันก็แค่กลับมาเป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบเดิมเท่านั้นเองคือมันไม่ได้มีอะไรที่เป็นเป็นเรื่องไม่ดีหรือว่าเราเป็นคนไม่ได้รู้จักกันแล้วก็มารู้จักมาคบกันวันนี้ก็แยกกันไปไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือยังไงเรามีความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่แล้วตั้งแต่ต้นค่ะ เปิดนะ
ว้าว
เปิดนะ
ว้าวพูดจาถูกต้อง
ถูกต้องไหม
แล้วมีไหมมี
นี่ไง
มีคนคุยไหมคะตอนนี้
มีมีใครเข้ามาไหมคะตอน
มีก็มีคนเข้ามาค่ะก็มีคนเข้ามาก็จริงๆก็อยากอยากให้เกียรติคนใหม่ที่เข้ามาด้วย
ว้าว
แม่แรง
จะพูดเลยเหรอคะ
พูดเลยวันนี้ก็ได้ค่ะ
ยังค่ะ <laughs> ยังค่ะไม่ไม่คือหมายความว่าเราเรามีคนเข้ามาถ้าเราตัดสินใจเลือกที่จะพูดคุยเนี่ยก็ก็คือเราอยากให้เกียรติเขาแค่นั้นเอง ว้าย
ช็อตแรง
ช็อตแรงจริง
ได้หรือไม่แบบว่าศึกษาอะไรอย่างเงี้ยแค่เป็นศึกษาคุยคุยกันเนาะ
ยังยังยัง ยังยัง เปิดใจครั้งใหม่
เออ
อ่า รอมาเติมเต็ม
เออ
คุยมานานยังคะพี่เชียร์
ค่ะ
นานหรือยัง
ไม่ไม่นานค่ะไม่นานไม่นาน โอ้ยเกรงใจนะ ไม่ไม่แต่ว่าจริงๆจริงๆเคยแบบพอพอนั้นใช้คำว่านานๆทีคุยเหมือนกันนะคะกับกับทางคุณบิ๊กแต่ว่าพอคุยเนี่ยก็ ก็มีปรึกษาไหมมีเปรยๆนะมีเปรยๆเหมือนกันมีเปรยๆว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีถามเขาเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเจอคนดีๆแบบเจอคนที่แบบแบบเหมือนจะพัฒนาต่อได้ยังอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่เป็นเป็นการถามแบบจริงๆไม่ได้ถามแบบว่า มียังอ่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่ได้แบบไม่ใช่ inner นี้ อะไรหรอจริงเราถามแบบดีๆว่าเออเฮ้ยมียังคือเราเราก็อยากให้เจอคนที่พอดีอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือในเมื่อเราเราไม่พอดีแล้วแล้วเรายังรักเขาในแบบเพื่อนเนี่ยก็อยากให้เจอคนที่พอดี เออไม่มันมันไม่มีอะไรเหมือนกันทุกทุกครั้งกับทุกคนอยู่แล้วเนาะเราก็ค่อยๆศึกษาเนี่ยแหละถึงใช้คำว่าแบบเปิดใจแต่ว่าครั้งนี้จะใช่หรือยังเราก็ตอบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะเออ
อันนี้เป็นคนนอกวงการเหมือนเดิมไหม
นอกวงการนอกวงการนอกวงการ
ไปปากันแหมที่ไหนคะพี่พี่เจอกันเจอกันตรงไหน
เจอกันที่ไหน
เป็นการเปิดใจรายละเอียดครั้งใหม่เยอะเหมือนกันเนาะ รู้รู้จักแบบเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ สเปคเอาจริงๆสเปคมันไม่มีตั้งแต่สามสิบขึ้นมาแล้วนะ <laughs> ทุกคนคะคือใครก็ได้ที่ดีต่อใจเราแค่นั้นพอนะคะคือจะลูกครึ่งสวยหล่อมันมัน มันไปยากอืม